สวัสดีค่ะ นูค่ะ วันนี้ค่ะ นูมี 2 วิธีในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตบนโน้ตบุ๊กของเรานะคะ ก็เป็นวิธีที่ง่ายๆนะคะ ทุกคนสามารถนำไปทำตามได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นวิธีที่นูใช้งานจริงๆอยู่ในทุกวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ วิธีการแรกนั่นก็คือ การเชื่อมต่อโดยใช้สัญญาณ Wi-Fi ค่ะ ก็คือบนเครื่องโน้ตบุ๊กของเรานะคะ เขาก็จะมีปุ่มสำหรับเปิดปิดสัญญาณตัวรับสัญญาณ Wi-Fi อยู่แล้วนะคะ ให้เราทำการเปิดปุ่มนั้นก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาก็จะทำการตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะค้นหาสัญญาณที่มันอยู่สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มันอยู่ใกล้ๆนะคะ ที่เขาสามารถรับได้นะ แล้วเขาก็จะ list มาให้เราค่ะว่ามีตัวอินเทอร์เน็ตจากที่ไหนบ้างนะคะ หน้าที่เราก็คือต้องเลือกเพื่อจะเชื่อมต่อสัญญาณที่เรา ต้องการนะต้องการจะใช้งานนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นสัญญาณแบบฟรีนะคะ Wi-Fi ที่ให้บริการฟรีเนี่ยเราก็แค่เชื่อมต่อแล้วเราก็ไปเข้าใช้งานได้เลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสัญญาณที่มีการต้อง ล็อก username password นะคะ เราก็จะต้องรู้ password ของตัวสัญญาณตัวนั้น แล้วก็กรอกให้ถูกต้อง วิธีที่2นะคะ นั่นก็คือการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตโดยใช้ ผ่านทางการเสียบสายแลนนะ ซึ่งก่อนที่เราจะใช้งาน ลากสายแลนมาใช้เนี่ย เราต้อง ต่อสายแลนมาจากตัวที่เป็นกล่องสำหรับปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตามบ้านเนี่ยเขาก็จะมีของเจ้าที่ให้บริการต่างๆมากมายนะคะ ก็ลองไปเลือกใช้กันดูได้ตามความชอบความถนัดได้เลยนะ วิธีการในการเสียบสายแลนนะคะ เราก็แค่นำตัว สายแลนที่เราเป็นสายสำหรับต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ ไปเสียบเข้ากับเต้ารับที่อยู่ที่โน้ตบุ๊กของเรานั่นเองค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็น 2 วิธีง่ายๆ ที่เราสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเข้ากับโน้ตบุ๊กของเรานะคะ ลองนำไปทำกันดูได้เลยค่ะ มีคำถามหรือว่ายังไงเนี่ยก็ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ